สวัสดีครับ เกษตรเฟซบุ๊ควันนี้นะครับ ขอเสนอนะฮะไอสิ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ก็คือต้นฟ้าทลายโจรนะครับ ก็ นี่นะครับใบนะครับ ที่เราจะเสนอในวันนี้ก็คือเป็นการ ขยายนะครับ เป็นการขยายพันธุ์ขยายกิ่ง จากลำต้นของมันเองนะครับ ด้วยการโน้มกิ่งครับ อ่าสังเกตนะครับ สังเกตนะ ตรงนี้เห็นไหมครับ รากขาวๆนี่ครับ มันจะเกิดรากตรงข้อนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเกิดจากการโน้มเอากิ่งที่มันเกิดจากต้นใหญ่แล้วนะครับ เอาดินถมไปเลยนะครับ ถมตามข้อนะครับ ถมตามข้อแล้วก็จะสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ ก็จะมีรากใหม่เกิดขึ้นมา แล้วเราก็ตัดตัดตัวนั้นไปปลูกต่อนะครับ ตัวอย่างอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้จะดูอ่าตัวนี้เห็นไหมครับว่าจะมีรากที่ที่เริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะครับ อ่าเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว เราก็สามารถตัดใต้รากแล้วก็เอาไปปลูกต่อในกระถางใหม่ได้เลยนะครับอ่านั่นนะครับ ทีนี้ อ่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า ชำกิ่งได้ไหมจริงๆก็ชำได้นะครับนี่ครับกิ่งที่ชำก็คือกิ่ง กิ่งนี้นะครับหนึ่ง สอง สองกิ่งนี้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือมันไม่ชัวร์มันไม่ใช่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สิไม่ใช่ไม่ชัวร์ เพราะว่าอย่างแรกที่เป็นปัญหาก็คือเราเอากิ่งที่ค่อนข้างจะอ่อนมานะครับ อ่า มันก็เลยทำให้ กิ่งมันแห้งก่อนที่มันจะเกิดรากนะพูดง่ายๆส่วนถ้าเกิดว่าใช้วิธีการโน้มกิ่งนะครับโน้มโน้มกิ่งวิธีนี้นะ รากมันเกิด ในขณะที่มันยังติดอยู่กับต้นใหญ่อยู่ใช่ไหมครับก็เลยทำให้ มันไม่มีโอกาสที่จะตายนะโอกาสตายน้อยมากนะครับ วิธีการก็ง่ายแสนง่ายครับ โน้มกิ่งลงไปนะครับโน้มกิ่งลงไปแล้วก็เอาเอาดินมาถมตรงข้อตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นข้อ โน้มให้ได้มากที่สุดนะครับ อืม จริงๆวิธีนี้ถ้าจับนอนได้จะจะจะสะดวกมากนะครับหากระถางที่มันเป็น กว้างๆหรือมีแนวยาวอะนะครับ หามาแล้วก็ จับนอนไปเลยง่ายๆนะครับหรือว่าใช้ไม้หรืออะไรก็ได้ที่ ค้ำดึงดึงลงไปนะครับแบบนี้ ตามตัวอย่างที่ทำให้ดูนะครับจริงๆต้นเนี้ย โน้มลงมาแล้วส่วนที่จะทำก็คือกิ่งที่อยู่ข้างบนประมาณนี้นะครับพวกนี้นะครับ
ลองต้นนั้น
อืม อ่าโอเคอันนี้เป็นการโน้มนะครับใช้ไม้ปักไว้ แล้วก็เอากระถางใหม่เข้ามา อ่อนไปไหม
ไม่
ถือว่าอ่อนอยู่นะอ่อนอ่อน
ได้ทุกไอ้นี่เลย ขอแค่ข้อฝังดิน ตัดไป
การตัดใบนี้เอาเอาจริงแล้วเราจะตัดไปกินเป็นปกติก็ได้นะครับ แต่ว่าสาเหตุที่จะที่ที่ตัดจริงๆก็คือลดการคายน้ำนั่นแหละครับ ก็คือเร่งให้มันเกิดปฏิกิริยาตรงข้อนะครับ อืมเอาไม้เอาไม้อะไรสักอย่างมาหัก แล้วก็ปักเพื่อโน้มลงไปครับ อ่ะ
แบบนี้นะคะ
อ่ะ
นี่
ยาวไปนะครับยาวไปหักออกให้มันพอดี ปักไว้ พยายามอย่าให้กิ่งมันช้ำมากนะครับ แล้วก็หาดินถมไว้นะครับ
สองอาทิตย์
แค่นี้เองครับวิธีการแค่นี้เองแล้วก็รออีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับประมาณสิบวันครับก็ แต่จริงๆนะถ้าเกิดว่าอยากจะให้ชัวร์นะ สองอาทิตย์ นะครับสองอาทิตย์แล้วค่อย มาเขี่ยๆดูนะครับ อ่าอันนี้เป็นจุดเสริมนะครับเราก็หาอะไรมาค้ำแล้วก็มัด ให้มันชันขึ้นเฉยๆจริงๆส่วนนี้ผมคิดว่าไม่น่ามีผลเยอะเท่าไหร่นะ อ่า
มันจะ
หลังจากทำเสร็จพวกนี้แล้วก็รดน้ำตามปกติครับ
วางไว้ในร่ม
จะตัดใบไปกินก็ได้นะครับ แต่ขอให้วางไว้ในร่มรำไรนิดนึงนะครับอย่าพยายามอย่าโดนแดดเยอะนะฮะโอเค
จะมาดู
ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
ปลูกใส่กระถางวิธีการปลูก
โอเคสวัสดีครับ